มาเด้อพี่น้องกินงานดองแต่งยายล่า
สวัสดีค่ะ
เออ
มาค่ะมา อันกินข้าวพี่น้องพี่จุ้มน้องกินข้าวค่ะเบาๆ แต่ว่าที่นั่นมากเลยบุญ ได้หมดสองขวดนะพี่น้อง
ขอข้าวแน่ ขอข้าวแน่ ขอข้าวแน่
สิแม่นรถเจ้าติดเนาะพี่น้องเนาะ สิแม่นรถเจ้าติด เดี๋ยวกินข้าวถ่าก่อน เบิ่งซุมพี่ซุมน้อง พี่น้องซุมข่อยเต็มเฮียนอยู่ ถ่าเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวเงียบกิ๊บ
เจ้าบ่าวก็บ่ทันเห็นอยู่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำ
ไหลมาบ่ทันได้อยู่
พี่น้องทางยูทูบ
มาค่ะ มากินข้าว แค่นั้นนี่
เจ้าบ่าวอยู่ไสวะ
ไปสิบ่เมาอ่ะ
เอาละ
เก็บไว้
เขามากอะ ยกขาไปรถ
โอ้ คือขมปี๊ดเลยว่ะ มาค่ะ มา กินข้าวเว้าหัวหัวม่วนกัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไงตุ้มยังจัง
ข้างในกระเพาะ โอ้
ว้าย
ต้องไปดูมัน
เรื่องเลย แซ่บคัก
ลาบงัว
แจ่วคือแซ่บใช่ปะ ทำไว้อย่าเฮ็ดแซ่บปะ
แซ่บ
ฮะ มันพอแล้วเด้อแก้ว
โอ้ย น้ำมันสิว่าอยู่
เอาปลาไว้สิ
ห่อผัก เอาปลาไว้
ห่อแจ่วเอาปลาไว้เอ้ย
ปลา ตัดหนังได้จังมาเจ้าบ่าวค่ะ เจ้าบ่าวจังมา คนก็แต่งตัวจังงามเนี่ย ต้มต้มก็มีพี่น้อง ต้ม
โอ้ย ได้กินง่ายบ่เนาะ
โอ้ ฮ้อนฮ้อน
อ่ะ
มักใช้เสียบ่ค่ะ
มัก
เวลาเฮ็ด มักอันหนึ่งเลย
มัน
มันนัว มันนัว
ได้ซิมเขา
เอาหัวไปทางคุณ
เอาเนื้อมาตัก
เด้
เอามาตักมา
เตี้ย
เอาหัวไปหาน้อง
กินแต่หมากมันเนาะ
หัวไปทาง
จักสิบ่ที่แรกเพราะว่ามันบ่เผ็ดเนาะ
โอ้ย
เพื่อที่กินบ่ได้บ่ กินได้บ่
ได้
เบิด
บ่
เอาถาดมาแบ่งหัวไปหาน้อง เอาแต่หัวแหม่ เออ ก็ยังว่าแบ่งหัวฮักน้อง
ฮักน้องพี่
เออ
ไปฮักน้องไป
เออ หัว
โอ้ย ยายทุ่มบ่สุก
เอา มองไหนสุกกะจังบ่กิน
มันหวาน
มันหวาน มันปลาสด
เปียอยู่หั่น
มันปลาสด มันปลาสด มันปลาสด
ปลาก็สุก
โอ้ย
เขามันสด
ว้าย เนี่ย คือบ่สุก คือบ่กลัว
ย่ามมันอื่นคือดิบคือแซ่บใช่เนาะ
แนว
น่ะ บัดเนี่ยบ่สุกยังกินอยู่
ก้อยคำใหญ่ๆ จักบาทคือเป็นหยังพี่น้อง
อยากเป็นน้องเถอะ
กินหน่วยแม่ยายล่ะ
ยำไปเบิ่งนะ
ยังได้เลย
บ่ได้ไปพุ่นเนาะบาทนี่บ่
ได้หยัง
กิน
บักหำเด้ เอา
ยายเฒ่าเนี่ย ยายเฒ่าก็มีถือ
แซ่บทุกเจีย
อ๋อ ถึงอยู่ บ่เคยไหมดอก
อย่าเขยใหม่เด้อ อย่าตดออกเด้อ
เขยใหม่ เมื่อกี้ก็มาอีกแล้วผู้หนึ่ง แต่ว่าบ่แม่นเจ้าบ่าว นั่งเรียนอยู่เด้
นั่งเรียน
นัด 3 โมง 4 โมงแล้วจั่งได้
ร้านโลละบาท
ผู้ใดคือตลาดเนี่ย
หอมบ่
กะลังโลละบาท
เอ้ย เนี่ย เอ้ยเนี่ย
ปกติ 4 บาทบ่แม่นบ่
มันโล
3 บาท
มา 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 เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย งานได้บ่น้อข่อยเนาะ
รอกิน
รอกิน ใครกินย่างอ้อมเฮียนนี่
เฮ็ดหยังยายเทียน รอกิน
เนี่ย น้องเจ้านั่น ฮะ ได้ พ่อ พ่อ พ่อ
ผู้ใดเปิดผู้นั้นจ่ายเด้อ
เจ้าภาพตัวเนาะ
โอ้ย คือวางซั่น โอ้ย กินขวดใส่หัวข่อยบ่เนาะ
บ่ได้ว่ามากินได้เจ้าบ่าวบ่มานี่ งานนี่สิ เดี๋ยวแล้ว
แก้วนี่ของไผนี่
ของป๋า
คือบ่กินจักเที่ย
กิน
บ่กินกระตาได้อีก
ต้องกินยาไปเที่ย
แม่บ่ อุ้ย มีแต่ข้าวฮ้อนแต่ละหน่อย แต่ข้าวเย็นบ่
มีทั้งข้าวฮ้อนข้าวเย็น นึ่งข้าวถ่าเจ้าบ่าวจนเย็น โอ้ ห่างเลย คือนี่ว่ากัน มึงเจ้าคือมาถามข่อยได้ว่าว่ากันอยู่ไสกับเจ้าบ่าว
จิต
อิหยัง
โอ้ย มัน มัน
มันป่ะ
เอา ใส่ของเจ้า
อันไหน
โทรศัพท์
นี่
เหรอ
ใช่บ่
บ่ได้ใช้เหรอ บ่ได้เอาเนี่ยมาตั้ง
บ่
ก็ถือมา
มันยันโคดา
บ่
อย่าด้าน อย่าด้าน
ด่าร้อนละ ป้าด่า จ้างก็เจ้าเถอะ
ป้า
ข่อยเฒ่าแล้วละ
ฮะ ยื่นได้สดใช่ป่ะ
ป้ากับป้าร้อนละ ข่อยเฒ่าแล้ว
มีวัดอยู่ มีวัดอยู่
เขาเรียกสิป้าไอ้ข่อยแล้วพี่นางข่อย
มีวัดอยู่ อยู่ดอก อยู่วัดเด้อ เราบ่ได้เศร้า
เพราะว่าที่เฮียนก็บ่มีของข่อยไง ของข่อยจักอย่างดอก
รถก็รถไปในเตียง ในเตียงบ่มีหยัง มีแต่จักรยานค่ะ
โอ้ย นาก็ขายแล้วบัดนี้ บ่มีหม่องอยู่
ขายแล้วติ
ขายแล้ว
ยืมแน่ ยืมก่อน เอา ได้รถ ถ้าได้ดีก่อน
ยืมรถ บ่มีบัดนี้ มีแต่ของผัว อยู่วัดเด้อ
ม่วนกันพี่น้องกันนะจ๊ะ
ส่งนั่นล่ะ
มันสิลงเกี่ยวเขาแล้ว ลงเกี่ยวเขาไม่ได้เลยที่ตายเลยเอาไปละ
ขายแล้วเขาเจ้าก็บ่ให้ใส่หนี้เขาเจ้าเด้อ เขาเจ้ายิง
ช่วงแรก 3 ไร่ได้ข้าว 10 สอบ ช่วงที่สอง 7 ไร่นี่
อีหลีติ
ย่านได้
เงินเหมือน
ท่านหมดเดียว ท่านหมดเดียว
เนาะ
บอกว่าคิดเนาะ เดี๋ยวตกเลย
ช่วงสองนี่สิได้ ช่วงสอง
งานตะกร้ากับงาน
พระเจ้าสอบว่าจ้าเจ็ดไร่
ตะกร้างานง่ายกระดอก
น่ะ ของยังบ่ได้
ปีนี้เฮาเดินมีแต่ข้าวเจ้าแล้ว
ปีนี้เป็นคนไทย
อาจจะว่าปันที่สีมันแก้ไปเปลี่ยนน้ำข่อยเด้อ ข้าวเหนียว แก้ไปเปลี่ยนเอาข้าวเหนียวที่นี่ข่อยเด้อ อาจจะบอก
บ่อ่อน
เป็นหยังเขาใส่ข้าวเจ้าอันหน่อยบ่
แล้วแล้ว
คือสิเปลี่ยน
กับฝากไปเปลี่ยนกันนี่เนาะ เนาะ ตามเรื่องงานตามภาษาเนาะ
นี่อยู่ ต้องข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ก็
ได้กินอยู่
เอาอ่อนๆ เด้อ ของผู้ใดอ่อน
บ่รู้
ที่เตี้ยเราแก่เขาเจ้าก็ว่ามันอ่อน
เพราะว่าอันนี้ข่อยเอาน้ำมัน ข่อยเอาอัน ท่านเขาน้ำไม่ใหญ่เกิด
บ่
เพราะว่าแล้วซื้อน้ำยายแหม่ม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายทุมนอนนาด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากกดตัดต้นจูให้ด้วย